อยู่ตลอดอะ โผก็มีกำสัง ตกมามื้อนึ่งวันนึ่งนี่ มาปรึกษากับโผ ว่าวันพูกนี้เฮาได้ตานกับด้วยภิกขุเจ้าสี่ต๋นไว้ แล้วก็มาแป๋งข้าวน้ำโภชนะอาหารไว้ดีๆ ปูเสื่อสาดอาสนะไว้ดีๆ แล้วก็ใจ๊ตุ๊โผไปวัด เวลานั้นนี่สัพพัญญูเจ้าอยู่ในป่าเจตวนาราม ในเมืองสาวัตถี แป๋งข้าวน้ำโภชนะอาหารสุกเรียบร้อย ปูเสื่อสาดอาสนะไว้เรียบร้อย แล้วก็ใจ๊ตุ๊โผเมือ สูจุ่งไปตี้วัด แต่ไปนิมนต์เอาภิกขุต๋นมีอาวัสสะอายุนั้นมาสี่ต๋นนึ่ง ตุ๊โผก็เหลือกำเนิดได้ก็ไป เดินเจสันสีไปในป่าเจตวนาราม เวลานั้นนี่ ภิกขุสังฆาเจ้าตังหลายนี่ มี เปิ้นนิมนต์ไปซ้ำ ลูกเต้ามาก็เปิ้นมานิมนต์ไปฉันข้าวตี้เฮือน พราหมณ์จบอันนั้น เป๋นโผนางนั้นก็ไปเถิงในวิหารนี่ มีสังฆะโตกรรมการอยู่ต๋นนึ่ง แล้วก็ไปบอกว่าข้าต้องก๋านภิกขุต๋นมีวัสสะอายุสี่ต๋นนึ่งเนี่ย ตั๋วอันเป๋นกรรมการนั้น ภิกขุตั๋วเจ้านั้นก็เอาสามเณรน้อยสี่ต๋นอันได้เถิงอรหันตานั้นมอบหื้อพราหมณ์ แล้วก็พราหมณ์นั้นก็ได้สามเณรน้อยสี่ต๋นนั้นมา ก็บ่ฮู้จักว่าสามเณรน้อยสี่ต๋นนั้นนี่เปิ้นได้เถิงอรหันตาก็บ่ฮู้จัก ก็ถังว่าเป๋นสามเณรธรรมดานั่นนะกะ สามเณรน้อยสี่ต๋นก็ห่อบาตรจอมพราหมณ์เฒ่านั้นมา มาแผวเฮือนนี่ มาแผวหอปราสาทมานี่ ตั๋วเมียนี่เพียงต๋าหันสามเณรน้อยสี่ต๋นนั่นน่ะนี่ หน้ากดหน้างอไว้กำเดียว มีจิตใจ๋เลื่อมใสกำเดียว บ่ฮู้จักว่าสามเณรน้อยสี่ต๋นนั้นได้เถิงอรหันตา แล้วก็สามเณรน้อยสี่ต๋นนั้นเมื่อแผวไว้แล้วก็ ปันนั่งตี้เสื่อสาอาสนะตี้สูง เอาผ้าเล็บผ้าสังมาปูตี้ต่ำแล้วก็ สามเณรน้อยสี่ต๋นนั้นนั่งหั้น ก็บ่ขบบ่ป่าย ย่อมือไหว้กั๋นแล้ว สาม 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 นี่เหมือนเฮาเอาเกลือใส่ไฟว่ะ นั่นพาพี่ พาพี่ พาพี่แล้ว สามเณรน้อยนั่นก็เปิ้นก็บ่ว่าสัง เปิ้นก็ดักดักเตียดเตียดไว้ เหตุว่าเปิ้นมีโลภะโทสะโมหะ ฆ่ากิเลสตัณหาได้แล้วหมดอะ มีตัณหาสังสีเจื้อสีอย่าง พราหมณีตั๋วนั้นเนี่ย สามอยู่ก็เฮ็ดเหมือนอำฮู้ เฮ็ดเหมือนอำหัน นั่งอยู่ไว้เฉยๆ ตั๋วอันเมพราหมณ์นั่นนี่ ไหม้ใจ๋ ได้ภิกขุต๋นมีวาสาอายุมา ขึ้นใจ๊ตั๋วโผไปแถม สูจงไปตี้อันวิหารแถม ไปเอาภิกขุตั๋วเจ้าต๋นมีวาสาอายุมา ตั๋วโผก็ลืมได้ สามเณรน้อยสี่ต๋นนั้นอยู่ไว้ตี้หอตี้เฮือนนั่นนี่ นั่งหั้นนี่ เหลียวต๋าตวย สามสามแซมแซม ตั๋วโผก็ลืมได้ ขึ้นไปแถมน่ะ ไปนี่ไปแผวตี้ในวิหารนี่ ไปปบใส่อันสารีบุตรเถร ก๋ำลังหอบบาตรออกวิหารมา ตี้เมือบิณฑบาต โอ้ ก็ดียา สารีบุตร ข้าต้องก๋านอันภิกขุไปฮับฉันเจ๊าตี้เฮือนข้า แล้วก็หอบบาตรเอาอันสารีบุตรเถรไป สารีบุตรเถรก็จอมไปพราหมณ์ตั๋วนั้นไป ขึ้นไปแผวหอปราสาทนี่ สารีบุตรเถรนี่ไปเพียงต๋าหันสามเณรน้อยนั้น แล้วก็ถามพราหมณ์นั้น ดูกราพราหมณ์ สามเณรน้อยสี่ต๋นเนี่ย ได้อาหาร ได้ข้าวน้ำโภชนะอาหารแล้วหรือวะ พราหมณ์เฒ่านั้นว่า บ่ได้เตื้อ โอ้ กั๋นสามเณรน้อยสี่ต๋นนี่บ่ได้นี่ เอาบาตรมาปันเฮา พราหมณ์เฒ่านั้นก็เอาบาตรปันหื้อสารีบุตรเถรน่ะ สารีบุตรเถรได้บาตรแล้วก็ก้มหน้าหลับต๋าลงขึ้นไดไปกำเดียวละ เหตุว่าสามเณรน้อยสี่ต๋นเปิ้นได้ฮับอาหารเตื้อ เปิ้นได้เข้าบิณฑบาตเตื้อ ฮีตกองอริยะเจ้าตังหลายแต่ก่อนนี่เป๋นจะนี้ บ่ใจ้เหมือนสมัยเฮาเดียว เหมือนสมัยเฮาเดียวนี่ไปขู่สามเณรน้อยนั่นกิ๋นเอากั๋น แล้วก็ก้มหน้าหลับต๋าไปกำเดียวละ สารีบุตรเถรก็ ตั๋วเมียพราหมณ์นั่นนี่ ก็ภิกขุตั๋วเจ้านั่นน่ะ ฮับอาหารเฮาว่า ฮับโภชนะอาหารน่ะ ตี้ซื่อแล้วขึ้นลุงขึ้นไดไป ถามตั๋วโผ ตั๋วโผบอกว่า สารีบุตรเถรถามข้าว่าสามเณรนั่นนี่ได้อาหารแล้วหรือวะ แล้วข้าว่าบ่ได้เตื้อ ก็กั๋นแล้วบ่ได้เตื้อ เอาบาตรมาปันเฮา ก็ข้าก็ได้เอาบาตรหื้อสารีบุตรเถร สารีบุตรเถรได้บาตรได้แล้วก็ก้มหน้าหลับต๋าไปกำเดียว แล้วก็ขึ้นสามสามบุญบุญทั้งนั้น มันได้ภิกขุตั๋วเฒ่าต๋นนั้นหนุ่มต๋นมีวาสาอายุมานี่ ขึ้นใจ๊ตั๋วโผแถมละ โผก็อดสามได้ ขึ้นจ๋ำตี๋นได้ เหลือกำเมขึ้นไปแถม ไปแผวอันป่าเจตวันอาราม ขึ้นไปปบใส่สัพมหาโมคคัลลานะเถร มหาโมคคัลลานะเถรขึ้นก๋ำลังหอบบาตรออกประตู๋วิหารมา ตี้ไปบิณฑบาตยามเจ๊า แล้วก็ไปปบใส่พราหมณ์นั้นก็ โอ้ ดีละ มหาโมคคัลลานะเถร ข้าขอนิมนต์ไปฉันข้าวตี้เฮือนข้าไว้ แล้วก็อันมหาโมคคัลลานะเถรก็เอาบาตรนั้นปันหื้อพราหมณ์นั้น พราหมณ์นั้นก็อุ้มบาตรได้ก็ไปออนดามหาโมคคัลลานะเถร เดินเตียดแสนถีไป ไปแผวหอผาสาทก็ขึ้นหอผาสาทไป มหาโมคคัลลานะเถรนี่ไปเพียงต๋าหันสามเณรน้อยสี่ตุ๋นนั่งอยู่หั้น จึงถามพราหมณ์ว่า ดูราปอก สามเณรสี่ตุ๋นเนี่ยได้อาหารแล้วหรือ ว่า พราหมณ์เฒ่านั้นว่าบ่ได้เตื้อ กันบ่ได้เตื้อนะ เอาบาตรมาปันเฮา พราหมณ์นั้นก็เอาบาตรคืนหื้ออันโมคคัลลานะเถร โมคคัลลานะเถรก็ได้บาตรได้แล้วก็ลงขึ้นไดไป เหมือนอย่างสารีบุตรเถรตกมาก่อนนั้น กำนั้นนี่ สามเณรน้อยสี่ตุ๋นนั้นก็นั่งอยู่หั้น พราหมณีแม่เฒ่าเต้านั้นก็สามสามแซมแซมอยู่หั้น มันขาดซบกั๋นละ เวลานั้นก็หล้ามา เป๋นเวลาฉันน่ะ หล้ามาติ๊กๆ พราหมณ์นั้นก็บ่ห่างข้าวสามเณร แล้วก็มีก๋านสามสามแซมแซม แล้วก็ฮ้อนเถิงอินทร์เถิงพรหม ฮ้อนเถิงหินปัณฑุกัมปาลาศิลาบาทพญาอินทร์ พญาอินทร์ก็ฮู้ว่าศิลาบาทเสนาสนะกระด้างแข็งนี่มีเหตุสัง เพียงต๋าลงมาติบจุมปูนี่ มาหันสามเณรน้อยและพราหมณีขู่อยู่ตี้เฮือน เวลานี่นี่ เป๋นเวลาตี้กูลงไป เป๋นกาละตี้กูลงไป ไปขู่กับด้วยนางพราหมณีตั๋วนั้น แล้วกำเวลานั้นนี่ ตั๋วเมียนี่ขึ้นบอกหื้อผัว ต้านจุ่งไปตี้โฮงฉันข้าว ลักร้อนเสียว่ามีภิกขุตูเฒ่าตั๋วนั้นอยู่หั้นนี่ ต้านเอามาเต๊อะ สามเณร พญาอินทร์นี่ฮู้จักว่าเขาได้เมือตี้โฮงฉันข้าว ก็สยองลงมาก่อน เนรมิตเป๋นภิกขุตูเฒ่าตั๋วนึ่งอยู่ตี้โฮงฉันข้าวหั้นไว้ เถิงเมื่อพราหมณ์ตั๋วอันโผนั้นเมือก็ เข้าตี้โฮงฉันข้าวไปก็ พญาอินทร์ก็เนรมิตเป๋นภิกขุเฒ่าอยู่หั้นไว้แต๊ โอ้ ก็ดีละ เดี๋ยวนี้ก็มีก๋านตานตนเดียวแหละ มีกะเฮาตนเดียวละ พญาอินทร์ว่า แล้วก็บ่ฮู้จักว่าเป๋นพญาอินทร์ตี้แหลงเป๋นนี่ ก็นิมนต์เอาอย่าง พญาอินทร์ก็เอาบาตรหื้อพราหมณ์เฒ่านั้นมาก็จอมมา จอมขึ้นหอปราสาทไปนี่ พญาอินทร์หังเนรมิตเป๋นภิกขุตุ๊เฒ่าไว้ จอกาขึ้นหอปราสาทไปก็ ไปหันอันสามเณรน้อยสี่ต๋นนั่งอยู่หั้น แล้วก็ไปคบไหว้สามเณรน้อยสี่ต๋นนั่นนี่ พญาอินทร์ ตัวนางพราหมณีนี่ โอ้ ต๋าย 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 ว่า สูนี่ใบ้เต๊ใบ้นา ใบ้นิมนต์ภิกขุตุ๊เฒ่ามา ขึ้นหวังว่าได้เป๋นก๋านดีบ่ใจ้ ขึ้นได้ภิกขุว่าเป๋นบ้าเป๋นหยองมา ขึ้นมาไหว้สามเณรนี่ ไหว้ว่าหั้น เต๊เปิ้นใจ้ เต๊ว่าเปิ้นเป๋นพญาอินทร์ แล้วก็สามเณรนั้นเปิ้นได้เถิงอรหันตาแล้ว แล้วก็มาไหว้ แล้วก็ กันว่านี้ผิดใจ๋แล้วจ้ะ ตั๋วเมียพราหมณ์นั่นน่ะ แล้วก็มาบอกกับตั๋วผัว แล้วก็ยู้พญาอินทร์ออกประตู๋ไปก็บ่ออก หังพญาอินทร์เนรมิตเป๋นตุ๊เฒ่าไว้นี่ บุบออกไปก็บ่ออก แล้วก็ตั๋วเมียนี่มาหยิบเอาแขนไปซ้ายวะ ตั๋วผัวนี่มาหยิบเอาแขนไปขวา แล้วก็จูงแขนพญาอินทร์ออกไปนอกปราสาทนั้น ตั๋วเมียนี่เอามือเดียวบุบหลังไปละ บุบหลังไปก็พญาอินทร์ก็เห็นเหมือนเอาเฒ่าคำชรานะ เขาก็ตึดตึดจองจองออกไปไหว้ประตู๋ไปนอก เอาไปไว้ตี้หัวขั้นไดปู้นกั๋นว่า จูงไปเอามาไว้ตี้หัวขั้นไดปู้น แล้วสองผัวเมียปอเข้ามานี่ ยังจันเข้าประตู๋มาเตื้อนี่ พญาอินทร์นะตั๋วนั้นเลยเมียเป๋นภิกขุตุ๊เฒ่าปู้น ปอนั่ง มานั่งอยู่เหมือนเก่าไว้ ก็อกขาแตกกั๋นว่าในใจ๋แสนแสนสะท้ายอะอย่าง โอ้ ภิกขุเฒ่าตั๋วนี้บ่ใจ้ภิกขุเฒ่าธรรมดาหรอก เฮาเอาออกเมือตังนอกบุบบุบตี๋ตี๋ก็บ่สามแซมบ่เกตบ่จาง เฮายังเข้ามาตันในเฮือนเตื้อ ขึ้นปอได้มานั่งอยู่เหมือนเก่าไว้ ก๋านเฮาได้ทำได้นี่ หื้อซื่อก็แผ่นดินนี้ฉุบเอาเฮาเกิน จึงได้มาคบไหว้ภิกขุเฒ่านั้น เต๊เปิ้นเป๋นพญาอินทร์ เปิ้นมาขู่จิตใจ๋ พญาอินทร์จึงได้ว่า โอ้ ดูกราพราหมณ์ กูบ่ใจ้เป๋นภิกขุตุ๊เฒ่า กูเป๋นพญาอินทร์ เหตุว่าสูสองขาผัวเมียนี่ ฮู้จักคุณสามเณรน้อยสี่ต๋นนี่ สามเณรน้อยสี่ต๋นนี่เปิ้นได้เถิงอรหันตาแล้ว ต้านตังหลายบ่ฮู้จักคุณสามเณรนี่ แล้วกูก็จึงได้มาขู่จิตขู่ใจ๋สู หื้อได้ฮู้จักกับด้วย เพื่อได้รู้จักคุณสามเณรน้อยสี่ตนนี้ไว้ แล้วกำนั้นก็ สองผัวเมียก็จะได้มีจิตใจเหลื่อมใสมาอย่าง จะได้มีจิตใจเหลื่อมใสมา จะได้มาห่างเขา มาหื้อสามเณรน้อยสี่ตน แล้วก็ห่างหมูเขามาหื้อพญาอินทร์ อันนี้แหละเมียปิ้นภิกขุตูเฒ่านั้นผืนหนึ่ง แล้วก็ตึงพญาอินทร์และตึงสามเณรน้อยนะก็แสนเขานะ แสนเขาตี้หอปราสาทหั้นนี่ก็ สองผัวเมียนั่นก็จะได้มีจิตใจเหลื่อมใสมากับนั้นนะ จะได้ฮู้จักว่า สามเณรนั้น มีคุณวิเศษ ตี้ว่าในสามเณรน้อยสี่ตนนี่เปิ้นได้ถึงอรหันตาแล้ว แล้วก็เขาจะได้มาคบไหว้ ฉันข้าวนำโภชนะอาหารเรียบร้อยแล้วนี่ สามเณรน้อยสี่ตนตัวปิ้นโหนา ตัวสังกิจจะสามเณรนั้นนี่ สยองออกไปตี้จอฟ้าปุ้น ปราสาทปุ้น สยองออกไปกำเดียว สองขาผัวเมียน่ะก็สาธุ สาธุ จะได้ฮู้จักคุณหั้นนะอย่าง แล้วก็โตถ้วนสองนี่จื้อว่าปัณฑิตะสามเณร จึงสยองออกจอฟ้าเมื่อไปวันออก โสปกะสามเณรโตถ้วนสาม สยองออกจอฟ้าไปหลังปราสาทออกไป โตถ้วนสี่จื้อว่าเรวตะสามเณร ดำดินเข้าปุ่มพรหมแผ่นดินออกไป สยองดำดินพรหมแผ่นดินออกไป กำนั้นสองขาผัวเมียนั่นก็สาธุ สาธุ เฮาก็ได้กระทำบาปหนาอาธรรม ก็บ่ฮู้จักว่าเป๋นสามเณรได้ถึงอรหันตา มาโผดมาผายเฮา แล้วเฮาก็ได้ตรงกั๋นได้ประมาทประมาตา แล้วก็พญาอินทร์ก็สยองปอกไปอยู่ หิ้งแก้วหอแสง ในจั๊นฟ้าตาวติงสาปุ้น อันนี้ขอเตือนป้อแม่ออกศรัทธา กู้น้อยใหญ่ญิงจายไว้ กันแลเป๋นสามเณรก็ดี กันปอสี่ต๋นขึ้นเมือไปเหนือนี่ ได้ถึงอรหันตาก็ดี บ่ได้ถึงอรหันตาก็ดี เฮายังมีปัจจัยตังสี่และได้ติ๊บได้ตาน ก็ได้รับอานิสงส์ เป๋นภิกขุตุ๊เจ้าก็เหมือนกั๋น กันปอสี่ต๋นห้าต๋นแล้วขึ้นเมือตังบน เฮามีเจตนาและได้ติ๊บได้ตาน เฮาพัฒนาอย่างใดก็มันก็ได้สมอย่างอั้น กันเฮาได้ติ๊บได้ตาน สมัยเดียวก็มีอยู่ พระปัจเจกเจ้าก็มีอยู่ อรหันตาก็มีอยู่ แต่ว่าได้เฮามีบุญญาสมปานเฮาได้ตาน เขาเจ้าต่างหลายก็ได้เดินเตียชันที ได้มาปิณฑบาตเขา ก็บ้านน้อยเมืองใหญ่ไปฉันอยู่ แต่ว่าได้นาบุญเฮามีนี่เฮาได้ตาน นาบุญเฮามีนี่เฮาได้หัน ดังพระอุปคุตเจ้าตั้งแต่ของเมืองกัน ก็เดินเตียชันที ปิณฑบาตอยู่ตลอดเวลา เมืองเฮานี่มันเป็นเมืองห้วยเมืองตั้ง ผมเอาศรัทธาก็ได้ใช้เขาปิณฑบาต เมืองหลวงเปิ้นนี่ลูกเจ้ามาก็ภิกขุตัวเจ้า ถือกับเวยเจขิยวัตร ลูกเจ้ามาก็ไปปิณฑบาต ผู้ใดคนใดยังมีบุญญาสมปาน ได้ใช้ข้าวน้ำโภชนาอาหาร ปิณฑบาต ได้ไปเมียนกับโดย สามเณร พระปัจเจกเจ้าก็ดีพระอุปคุตเจ้าตั้งแต่ได้ก็ดีไว้ ก็ได้สุขะสำราญบานใจกำเดียว ก็บังเกิดปิ้นเงินปิ้นคำได้เกิดปิ้นสิทธิเศรษฐีกำเดียวนั่นนะ แต่ตว่าใดเขาก็ดีแต่ตานอยู่ อันนี้ก็เมื่อลาภิกขุสามเณรเนี่ยก็ดี สามเณรหน่อยก็ดี มาหอมมาเฮือนก็ดีมาขำมาขออย่างใดอย่างหนึ่งก็ดีก็ ไปใจใจว่าสามเณรมีศีลมีธรรม ไปใจใจว่าภิกขุตัวเจ้ามีศีลมีธรรม เฮาได้ตานไป กันนาบุญเฮามี ได้ไปตานพระปัจเจกเจ้าก็ดี อรหันตาเจ้าก็ดีเหมือนอติชนะมานีก็ กินอันมาโผดมาผายเฮากำเดียวนะ เฮาก็ได้ถึงสุขกำเดียว เวลาเมื่อเฮาพัฒนาอย่างใด มันก็สมดังอันกำเดียวนั่นนะ อันนั้นสามเณรน้อยสีตุนนั่นก็เพิ่งใจที่มาโผดมาผาย แต่ว่าใดในพามานีสองขาผมเอนั้น มู่จักบาสามเณรน้อยสีตุนนั่นได้ถึงอรหันตา แต่มีความผมาทปมาตะ สามเณรก็เหมือนกัน ปีโคตัวเจ้าก็เหมือนกัน กันปอสีตุนขึ้นเมื่อบนนี่ไผตั้งก็มีอานิสงส์เสียง แต่ฉันน่ะในขอฝากไว้ผมเอาศรัทธาคือได้เข้าใจไว้ ไปมีความผมาท กับด้วยภิกขุสามเณร ไปมีความผมาท กับด้วยกัน ปีบการตาน ตานการตานนี่เปิ้นใจบักขับเบียนเฮา คือว่าหือตานกะอันว่าตานกะอี หือตานเงินว่าตานคำว่าตานปันของพนิชจิตจวนว่าเปิ้นใจบักเฮา ตามพระใจเฮาเกิดมี เฮากินอย่างใด เฮาก็ตานอย่างนั้น เฮาทุงเฮาใบอย่างใดเฮาก็ตานอย่างอัน อันนี้ใหญ่คือว่าตาน กันเฮาแลเกิดมาหาได้แลตาน มันก็เป็นบุญกำจูเฮากำเดียวนั้น ในปาลีเตสุภาษิตเตสนาว่า ตุภาลียาอันว่ามีผู้ร้ายก็ดี อาสาตังเมตังอันว่ามีสหายผู้คนเดียวต่อตุนก็ดี ปุตตตาวาตาโก อันว่าลูกหลานผู้เหลือกำสอนยาก็ดี สาสาโปคาลีวาโส ปุกลาผู้ใด ร้อนได้อยู่รวมเรือนกับด้วยเขาตั้งหลายฝูงกล่าวมามี ปินดังได้อยู่ในคอกขังกับด้วยงูเห่าดำโตมีปิดกาเกตนั้น มาจุตาเวโนสัง อย่างการอันจักดับชีวิตแห่งตนก็เป็นอันมีเตียงเตเบาสงสัยจะแล้วในสุภาษิตเตสนาไว้ โยมีโตอันว่ามีสหายผู้ใด สกิงโตทำปี แม่นกัดตามพิษของถองเทียงกันตีหนึ่งสองตีแล้ว อีแสนตีแลมัก ปุณณะแสนโตตุง เปิดจ้าหือติดต่อกันเป็นมิตรสหายเราดังเก่านั้น โสมีโตอันว่ามิตรสหายผู้นั้น อุปากันหาก็เตียนยอมนำมา มาจงยังความตายแห่งตน กับผู้อัสตาลิยาทา ปินดังมาอาสาดอนอันเกิดในต้องเน กาพาเกแล้วถีบต้องเนออกหือว่าตายนั่นเอว ปันดีโตอันว่าปุกลาผู้มีพยา จากกันนียาเล่าปึงลู ศีลาเมวะยังกุนผู้มีศีล สังวาสาเหตุได้อยู่กินกับด้วยเกกันจึงรู้เลว ปันดีโตอันว่าปุกลาผู้มีพยา จากกันนียาเล่าปึงลู โสชะจังยังกุนผู้มีสัจจะมันจริง สัมภาวาหาเลนะเหตุได้อยู่กินกับด้วยเกกันเจ้จึงรู้ได้ ปันดีโตอันว่าปุกลาผู้มีพยา จากกันนียาเล่าปึงดู ปาตายะปุริสังยังภาวะอันเป็นผู้ใจ อาปาตายะเหตุได้หันเครื่องโบราโปของมันจึงรู้เลว่า สมัยเดียวในปมศรัทธาคิดด้วย กันได้หันเครื่องโบราโปของมันนี่มู่จักว่าเป็นยิ่ง มู่จักว่ามันเป็นใจว่าเครื่องนุ่งก็อันเดียวกัน ผมก็ไว้ยาวเหมือนกันนะ ผมคนใจก็ไว้ยาวเหมือนผมมียิง ผมมียิงก็ไว้ยาวเหมือนผมคนใจ ของนุ่งของใบก็กูเก่ากันเป็นอันเดียวกันเสียง อย่าฉันอย่างกันหมู่ของโบราโปของบ้านนี่มู่จักว่าเป็นยิง มันบ่ฮู้จักว่าเป๋นจายว่า แต่วิวันนี้นี่ ก็เมื่อนางอยู่ดีอีกนึ่งแหละ เตสนายาวพ่อง ขอบุญคุณแก้วเจ้าสามประก๋าน บุญคุณน้ำธรรมคำสอนสัพพัญญูพระพุทธเจ้า น้ำธรรมคำสอนสัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้มาปกเหนืองามก้ำจู ป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย อันตี้ได้ชวนกั๋นมาสดับรับฟังธรรมเตสนาและปฏิบัติสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานนี้ ได้อยู่ดีกิ๋นดี อยู่จากไข้เจ็บ อยู่จากกิ๋นดีก๋านคนลงโลกเลย จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง แล้วเฮา